เอาคักๆอย่างนี้นะ
เอาคักๆติปู
คักๆกันเนี่ยแบบคนบ่เข้าใจเนาะ
ครับผม
อันคักๆกันเอาแบบว่า
คัก
ซัดใส่เลยตัวนี้เลยเอา
ซัดใส่
เอาคักเนาะ
โอ้
เอา
ตัวนี้ซัดใส่เลยบ่ปู
แดงๆนี่แหละ ฟันล่างอย่างเดียวเด้อ
เอามาลุ้นสองตัวล่างมาพี่น้อง สามตัว 086 089 ครับ
ตะวันออก ตะวันออก ออกบ่บัด
ตะลุนสองตัวแล้วครับ FC บาทครับผม
เอาลุ้นสองตัวไปด้วยกัน
เยเมนาปุญญกเมนะอุปัชฌายะคุณุตตระอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจายาตกาปิยมัมมังสุริโยทิมาราชากุณวันตานาราปิจาปัมมมาราติอินทาจันโตกปาราม จาเทวตายามุมิตามนุสสะจมัจจตาเวทิตาปิจาเปตตาวิยันติปุญญานิปะกตาเดวสุขังยันติวิตามินตุวิปัง ตาเปตโวมาตาอิเมนาปุญญกัมเมนะอิเมนะอุทิเตยติมังตุเปเตปตนุปาทานาเจตนัง เยสันตานิธัมมายาวานิปานาโตมังนัสสันตุสัพพตาเยวยัจจโตปเวปเวอุรุจิตังยติปัญญา ทันเลโกมันมาละบันตุโลกสังกาลุนิรุปุตตาเทวตัมโมนะโตวนุตตโมนะโตปัจเจกพุทโธสังโฆเตโตธัมมานุภาเวนะมโลกสังฆบันตุมา อายัญจะโคทักขินาดินนาตังกัปมิโยปฏิติตาติกรตังยถาโตอุปกปโยโตเปตานะปุจาโตตุ นังมังตุเมปุญญังปะสุตังอนาปกันติ เอาแล้วมาสองตัว
เอาสองตัว
ไม่
ล่างบานพี่น้อง
ไม่หกก็เก้าละตัวเนี้ยมาแล้ว ชัดแต่เป็นสองตัว
อืม
แดดไม่เป็นดู FC เห็นตัวไหนเบิ่งเอาเด้อตัวนี้แม่นอยู่นี่ ทุกคนว่าเป็นเลขเก้า
กำลังเรียนอยู่บ่ปู
ได้ตัวนึงได้ ตัวแรกตัวสองนี่เขาอยู่
สองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อตัวแรกได้เก้ามาแล้ว
ไม่เก้าก็เจ็ด
อืม
กว้าง ให้หยุดแล้วค่อยเศร้า หยุดไปหยุดยัง หยุดไปแล่นออกวะ แล่นออกขาแล่นถ้าวิ่งออกไม่ใช่ศูนย์นะ ถ้าวิ่งออกไม่ใช่ศูนย์ แล่นออกแล้ว
ชุดนี้สองตัว
ชุดล่าง
ชุดล่างสองตัวครับ FC ครับ
เหมือน76เนาะ
หืม
ตัวที่สองก็เรียก7เนี่ย
76
อืม
โอ้ย
เห็นบ่ปู ฟังดีๆเด้อปูเด้อ
โอ้โห โอ้คนคิงลูกหยาบเลยพี่น้อง
เออ ยินวางสันคนชิงลุกยากเลย
โอ้โห
ปวดเอ็นงอนเลยบาดนี้
ปวดหัวเตี้ยม
ปวดหัวตืมเลย
โอ้สองตัวล่างพี่น้อง โอ้คือเลข7อีกคือว่าล่ะ
โอ้แม่นอีเดีย เข้ากันปั๊บ หมุนหนึ่งทิ้งเลยบาดนี้
อืม้
โอ 76อีเดีย
ตัวแรกโอ้โหเลข6
อันมาย่ำเขาหูเขายังเขามองเก่าหรอ
ตัวนี้ ท่านหยุด
เอ้าอยู่แล้วปูบาดนี้
อืม
ไหลขึ้นแล้ว
นิ่งไปนิ่งไป
อืม อืม อืม
เดี๋ยวรอเฉลยพร้อมๆกันด้วยครับด้วย FC ครับผม นะได้แล้วครับ FC ครับ
ทุกขปัตตาทุกขาพยปัตตาโสกาหุตุสัพเพปิปายเอตาวัตตาจามิสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพทิญญาทานัง สัทธาเทวะสัพพเทวตาตุโมรักขันตุ
สรุปเป็นตัวไหนปู่
ตัวแรก6นะ6
ตัวแรก6
ครับ
ตัวแรก6ลงมาแล้วปุ๊บขึ้นมานี้ หักมานี้ มานี้นี่สอง
อืม
ตีไปแล้ว76
76
76กับ26
76กับ26โอ
เอา 76 26ล่างเด้อพี่น้องเด้อ
้
ล่างลงไว้3ตัว
อ่า
76 62กับ70
76
26
26
70
70
เลข6กับเลข0มันใก
เอา
ล้เคียงกัน
00ลองไป20
โอ้00
ที่ว่าลองไปบ่แม่นที่ว่าที่อยากสาม
เออแรก
สามตัวรอง00
ที่ว่าแตะก่อน
ครับ
อ่า
เอา
มีเท่านั้น
มีตัวนี้เนาะ
เท่านั้นครับผม
เดี๋ยวสิสรุปให้กับ FC บาทครับสามตัวเน้นเน้นเน้นตัวไหนปู
เอาไว้ก่อน
สามตัวนี่
สามตัวถ้าเล่นเนาะเล่นที่นี่ใช่ไหม
ครับ
สองตัวนะต้องลองไว้นะเอาตัวนี้ก่อน
76 70
ลองไว้สามตัว สามตัวไม่ใช่มีแล้วนี่
ครับผม
869เอา 068 086
086
ไผมากแต่
โอ้ครับผม
สามตัว
นี่คือเคยเห็นมึงแล้วเขาอยากลองเอานะ
เออ
สามตัว086 86 89พร้อมพี่น้อง แล้วก็สองตัว76
86
ตัดเอาด้วยพี่น้องเด้อ
ถ้าวงกลมสามตัวนี้ถ้าอยากเล่นเอาตัวพ่อไว้ก็ได้
โอ้
ตัวกันตัวร่องคือ00
ครับ นี่ครับผม
เวลาตัวดอกคน
สองตัว
นี่ผมว่าคนรู้มักอ่ะสองตัว
ครับตัดสองตัวกับ86 มาปู
คนเล่นสามตัวที่นะแต่ว่าเขามักสามได้หลายหลายหลายนะสามตัวน่ะ
ครับขั้นอยากได้หลายคือเหรียญสามตัว
แมน
ขั้นอยากได้
งวดก่อนยังว่าถ้าทุนน้อยยังซื้อเลยนี่70 80 020ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าทุนน้อยก่อนงวดก่อนน่ะนะ
เออ
งวดนี้อ่ะถ้าทุนน้อยก็ซื้อไปเลยเล่นตัดสมุนน่ะ
เออครับ
ถ้าตัวถึงหมดเลย
FC ครับผม
6 กับ 9ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ชุดเต็มนะครับด้วย FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ เลขเชือกผูกคอเน่าเฟะเฟะคาเชือกครับ FC ครับกินเหม็นหึงอยู่ เปิดออกเมื่อกี้นี่โอ้
โอ้ ตามหนังตึงเลยบ่
ดังตึงเลยครับ FC ครับ
พี่น้องเนาะงวดนี้ศูนย์สิมาอีกบ่ครับ
ครับ
แม่นศูนย์วงกลมเดียวกัน
หมุนสองเทือบาทนี่มันมาจุกันปูก็เลยว่ามันเป็นแปดได้เห็นบ่โอ้ครับผมก็เลยมี086หรือว่า089เอาหัวขึ้นหัวลงครับ FC ครับผม86บ่ได้เขียนเขียนแต่89เด้อครับเด้อ86ก็มีแล้ว
งวดก่อนหมุนเจาะกันเลยสิเด้
เออ
ศูนย์น่ะ
เออแม่นแม่น
แต่ว่าสองชัดอ่ะ
เออแม่นแม่นครับผมแม่นงวดก้อนนี่สองสัตว์ก็ได้20 0สองตัวเป็น20ครับพี่ครับผมงวดก้อนนะครับ
ยืมปากกาแดงยืมปากกาแดงไม่ยืมปากกาแดง
ปากกาแดงมาปุ๊
คนมาขัดใจเนาะ
ครับผมอ่ะปุ๊
เอาคักคักอย่างนี้นะ
เอาคักๆพี่ปัว
คักคักอย่างนี้เนี่ยแบบคนมาเข้าใจเนาะ
ครับผม
คักคักกันเอาแบบว่า ซัดใส่เลยตัวนี้เลย เอา
ซัดใส่
เอาคักเนาะ
โอ้
เอา
ตัวนี้ซัดใส่เลยบ่ปู่
แดงๆ นี่แหละ
ปัดโธ่
ครับ
เนี่ย
มือเครื่องบ่บาดนี้เจ๊
บ่
เอา 886 เนี่ย เอาล่างคำเป็นคนมามากบ่หลาย บ่หลายตัว ใส่เลยตัวนี้เลย
ใส่เลย
086 09 เอาได้
โอ้
ให้มันพอ
086 09 ครับพี่ครับผม
ให้มันจบเลย บ่หลายตัว แต่ว่าหลายตัว มึงนี่ปุ๋ยว่า
เออ
เอาสองตัวให้มันน่ะ
ตัวเน้นๆ คักๆ สุดๆ คือ 09 ครับ
086 กับ 09 90
เออ เอาเลย มีอยู่ในหั้นเบิดนะครับ มา 08 06 09 นะครับ 86 89 หัวขึ้นหัวลงนะครับเด้อ มีวงกลมให้อยู่ครับพี่ 86 086 นะครับพี่ครับผม เอา ยังว่าแขนปานนี้แล้วบ่แขนปานนี้สิปานใดเนาะ
อันนี้เขียนเสร็จแล้วเอาไปนำบ่ตัวนี้
ฮะ
เดี๋ยวเขียนเส้นนี้ไว้ ยืมปากกานี่
โอ้ สิเขียนเส้นนี้ไว้บ่ปู่
นั่งทับไว้ตัว
โอ้ เอา
โอ้
นี่บ่กระดาษ
มี ปู่สิเอานี่ไว้แล้วบ่ เอาอันนี้ไปก็ได้
ถ่ายไป
ถ่ายแล้วเด้ เรียบร้อยแล้ว
มานี่นั่งเขานี่ เขาบดเป็นนั่งทับทับไปเลยได้บ่
เออ นั่งทับเลย โอ้
นั่งทับเสียงกึกกึกบวกแล้วนั่นแหละ
โอ้ ดังกึกกึกบ่หลุดเลยครับพี่ครับผม